บอกอีกทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วจนผู้รู้เรามารับเอาดีเอาชั่วเข้าไปอยู่ในภายในความรู้อันนั้น จนจิตของเราผ่องใสรู้จักดีรู้จักชั่ว เมื่อมันรู้จักชั่วมันก็วางความชั่วเมื่อมันรู้จักดีมันก็ประพฤติความดี ถ้ามันชั่วมันไม่ทำแล้วมันเลิกแล้วมันสร้างความดีแล้วนั้นแหละ จิตของเรารับแล้วรู้จักดีรู้จักชั่วแล้ว โดยมากญาติโยมเราทางนั้นไม่ค่อยรู้จักดีจักชั่วนะบางทีจะชั่วก็ไปทำนะ ทำไปจนเจ็บใจจนร้องไห้ก็ยังไม่รู้มันชั่ว นะ ไม่รู้จักดีจักชั่ว ให้ทำไม่รู้จักดีจักชั่วเมื่อเราบริกรรมอย่างนี้ไปเนี่ยเมื่อมันตกอยู่ในกระแสจิตของเจ้าของมันรู้จักดีจักชั่ว มันก็รู้จักบาปจักบุญ นะ มันก็เป็นคนสอนง่ายเริ่มขึ้นมาเท่านั้นเองเนี่ย นี่ง่ายสอนอย่างนั้นภาวนาได้ไป เมื่อนั่งภาวนาได้ก็ว่า ทำดีดีดีทำชั่วได้ชั่วทำมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย ถ้ามันรู้จักดีรู้จักชั่วแล้วมันก็ปฏิบัติตาม มันก็สร้างความดีขึ้นความชั่วมันก็ละไปเองของมันเรื่อยๆอย่างนั้น มันก็ถึงความสงบเท่านั้นเอง ให้มันติดอยู่ดีให้มันติดอยู่ชั่วอยู่เงี้ยต่อไปความดีน่ะถ้าเรายึดไปนานๆยึดไม่วางให้ใครเลยนะเช่นอย่างนี้ฉันถูกคนเดียวนะคนอื่นผิดหมดอย่างนี้เนี่ยอาศัยความดีเป็นอยู่อย่างนี้ ไอ้ความดีเนี่ย ถ้าเราไปยึดมั่นถือมันไม่วางนะมันก็เกิดชั่วได้เหมือนกัน แน่ นี่เกิดชั่วได้เหมือนกัน ตายเพราะความดีนั่นเนี่ยคือไม่รู้จักใช้ของดีไม่รู้จักประมาณนั้นเพราะว่าท่านสอนมาให้สร้างตรงนี้ก็ติดดีแน่ๆได้ดีมาก็ไม่ปล่อยมีอุปทานมั่นหมายอยู่ไม่ขาดเหมือนอันนี้ก็เป็นโทษเหมือนกัน สมที่สุดเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ฝึกให้ปล่อยให้ดูดีให้ดูชั่วถ้ารู้มันดีก็ไม่มีโทษชั่วก็ไม่มีโทษเพราะเราปล่อยวางมันทั้งนั้นอย่างนี้เป็นต้น พระพุทธองค์ท่านสอนก็ไปอย่างนั้น อะไรก็ช่างมันเถอะ วันนี้สารูปไปความว่า ใจ ใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก มีโทษมากมีคุณมาก เราจะร้องไห้ก็เพราะใจของเรา เราจะหัวเราะก็เพราะใจของเราเราจะเสียใจก็เพราะใจของเราเราจะดีใจก็เพราะใจของเราถ้าโยมยังไม่ชัดดูนะ ถ้ามันโกรธมาเนี่ยดูไปในจิตใครโกรธ หูมันโกรธหรือตามันโกรธไหม ดูสิ โยมจะรู้จักเหตุมันเกิดมาจากไหนแท้ๆเออนะ ให้โยมจะดูนะ เมื่อมันดีใจเกิดมันดีมาจากหูหรือมันดีมาจากตา หรือมันดีมาจากใจถ้าโยมตามอย่างนี้สังรวมอย่างนี้โยมจะรู้จักเหตุมันเกิดมา ถ้ารู้จักเหตุที่มันเกิดมาก็ไประงับตรงนั้นตรงที่มันเกิดมานั้น เห็นไหม มันก็ระงับนั่นนั่นก็เรียกว่าเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมะถึงจุดมันแล้ว อย่างนี้เป็นต้นอะไรทั้งหลายทั้งปวงในโลกมันก็จะเปลี่ยนไปเสมออย่างนี้จะเห็นโลกนี่เป็นโลกวิทู นะ โลกนี่เป็นโลกวิทูโลกนี่มีความสม่ำเสมอของมันอยู่อย่างนั้น แต่เราต้องการอยากให้มันเป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้เท่านั้นแหละมันก็เลยไม่พอใจของเราพระพุทธเจ้าของเราท่านรู้เกิดในโลกนี้ท่านก็เอาโลกนี้ไปพิจารณา ท่านเห็นพระนิพพานพ้นทุกข์ท่านก็เห็นในโลกอันนี้ท่านจึงจะโลกวิทูรู้แจ้งโลก อืม เรามันรู้ไม่แจ้งโลกโลโก มันมีความมืด อยู่อย่างนั้นอืมอันนี้ให้โยมไปพิจารณาดูสินะ ให้พิจารณาให้เป็นการบ้านของญาติโยมทั้งหลาย เอาวันนี้ อาตมาให้ความรู้ให้ความเห็น พอสมควรแล้ว ฉะนั้น อาตมาก็จะขอยุติพระสัทธรรมเทศนาไว้เพียงเท่านี้